นวลอนงอาองค์โสภาที่ยิ้มนั่นนาฉันอยากรู้ว่านามใด กรุณาอย่าปิดบังใจเมตตาเผยวาจาให้พี่ทราบซึ้งในวจี จอมนงรามโปรดอย่ามางเมินช่วยชี้ช่วยเชิญให้พี่หายเก้อเขินที บุญบันดาลหรอกหนาเทพีเจอกันครั้งเดียวเท่านี้เหมือนไมตรีมีนา ชาติก่อนนี้คงได้ร่วมบุญ ทั้งการุณเกื้อกูลตลอดกาลมาชาตินี้จึงได้แผ้วพานสมานไมตรีแนบตรึงซึ้งหทัย จอมดวงใจโปรดได้หันมาพี่รักดอกนาใช่ว่าเศร้าสีกวนใจ จงฟังคำพี่สัญญาไว้ตราบดินฟ้ามอดมาลายพี่ขอรักเธอคนเดียว นวลอนงอาองค์โสภาที่ยิ้มนั่นนาฉันอยากรู้ว่านามใด กรุณาอย่าปิดบังใจเมตตาเผยวาจาให้พี่ทราบซึ้งในวจี จอมนงรามโปรดอย่ามางเมินช่วยชี้ช่วยเชิญให้พี่หายเก้อเขินที บุญบันดาลหรอกหนาเทพีเจอกันครั้งเดียวเท่านี้เหมือนไมตรีมีนา ชาติก่อนนี้คงได้ร่วมบุญ ทั้งการุณเกื้อกูลตลอดกาลมาชาตินี้จึงได้แผ้วพานสมานไมตรีแนบตรึงซึ้งหทัย จอมดวงใจโปรดได้หันมาพี่รักดอกนาใช่ว่าเศร้าสีกวนใจ จงฟังคำพี่สัญญา ไว้ตราบดินฟ้ามอดมาลายพี่ขอรักเธอคนเดียว
ฉันค้นคว้าหาคำตอบเท่าไรไม่เจอเพราะอะไรเหตุใดถึงไม่ลืมเธอสักที หรือต้องรอให้เธอตอบฉันเป็นส่วนเกินที่บังเอิญผ่านมาแล้วทำให้เธอกับเขาวุ่นวายเธอจะร้ายเพียงไร อดทนไว้ เข้าใจโดยดีเครื่องไม่มียังภักดีโดยไม่เคยเปลี่ยนแปลง อยากแสดงให้เธอรู้ซึ้งถึงความจริงจังจริงใจด้วยยังหวังสักวัน ฟ้ารู้ถึงคำรำพันของฉันเมื่อไร สะกิดใจ บอกเธอให้ช่วยพิจารณา ฉันไม่เคยคิดแข็งคอ หรือบางอาจขอเพราะยังเจียมและเตรียมหัวใจของคนส่วนเกิน คบฉันไว้เหมือนเป็นเพื่อนช่วยเตือนเพศภัยทุกเมื่อไรปลอบใจร้องไห้คราใดจะคอยเช็ดน้ำตา ปรารถนาเวียนวน ตามประสา ของคนเคยเคียงจึงร้องเรียนเวียนแววนทนแม้จะถูกยา จะพยายามให้เธอเว้นที่ภายในดวงใจของเธอกับฉันได้ยิ รกร้างเยือกเย็นเดียวได้เจียนตายไม่หวั่น จะทำใจ แบ่งใจ ให้ฉันนิดหนึ่งพอ ให้ฉันนิดหนึ่งพอ แบ่งใจให้ฉันนิดหนึ่งพอ
เรียกได้ว่าฟังแล้วนะคะเคลิ้มกับงานเพลงกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมนิดนึงพอนะคะอะไรก็แลกได้นะคะคุณผู้ชมในเรื่องของความรักแล้วก็มิตรภาพดีๆนี่แหละค่ะนะคะไม่มีสิ่งไหนนะคะยืนยาวเท่ากับคำว่าเพื่อนแน่นอนเลยทีเดียวเสียงร้องของพี่แจ้ดนุพลนั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่วันนี้หยิบมาฝากกันด้วยนะคะจากคนที่ชื่นชอบพี่แจ้นะคะก็ยังมีงานเพลงพี่แจ้มาฝากกันอยู่เรื่อยๆกันแล้วกันหรือว่าใครชื่นชอบพี่แจ้นี่ไปเลยนะคะตรงรามอินทราค่ะเลียบทางด่วนนะคะบ้านแสนรักจากร้านอาหารครอบครัวพี่แจ้เขานะคะคุณผู้ชมอ่ะโปรโมทให้นิดนึงนะคะ <laughs> เนี่ยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังมีงานเพลงมาเสิร์ฟให้กันถึงกันอยู่เรื่อยๆกันละกันนะคะไม่ว่าจะเมื่อก่อนหน้านี้ The Innocent นะคะกับงานเพลงที่มีชื่อว่าพี่รักเธอคนเดียวนั่นเองค่ะนะคะมอบให้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามดูรายการของเราอยู่ทุกๆท่านกันละกันไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือนะคะภาคอีสานภาคกลางและที่ขาดไม่ได้ภาคใต้ของเรานั่นแหละเป็นอย่างไรรับชมกันอยู่ที่ไหนกริ้งกลางเข้ามาบอกสาวหน้ามนคนหน้าบานคนนี้ด้วยกันละกันนะคะที่ 029363204 และ 029362066 นั่นเองนะคะ2ช่องทางที่เราจะติดต่อกันได้แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางอย่าลืม SMS ของเราละค่ะซื้อพิมพ์นะคะ BV นะคะเว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณแล้วก็ส่งมาที่ 4890011 นั่นเองนะคะติชมรายการกันเข้ามาได้เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมีอีก2งานเพลงเพราะๆมาต่อยอดให้กันละกันนะคะกับงานเพลงของวงดอกไม้ป่านั่นเองนะคะกับงานเพลงที่มีชื่อว่าป่าบู่ทองนั่นเองเคยฟังแต่งานเพลงที่ผสมผสานกับละครพื้นบ้านนะคะคุณผู้ชมเอาไปประกอบละครหรืองานเพลงนี้จะดัดแปลงเป็นแบบไหนหรือว่าเนื้อหาเพลงจะเป็นยังไงต้องไปชมงานเพลงนี้ให้ได้ละกันค่ะและอีกหนึ่งงานเพลงนะคะคนไร้ลังนั่นเองนะคะเสียงร้องของ The Original Tree นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ไปเพลินซ้องงานเพลงเพราะๆเลยค่ะ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งค คา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า ร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่ แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า ร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
เหล่านกพกพินโบกบินกลับรังเป็นหมู่ ส่งเสียงเรียกคู่กลับคอนเมื่อตอนพลบค่ำ ใจร้อนร้อนเศร้าหมองดวงใจสุดช้ำ เลยร ระกำไรร่างเคียงครอง มองฟ้าสลัวดังตัวเรานี้มองมน แต่ฟ้ามืดมนชั่วคืนก็พลันกระจ่าง ใจร้อนร้อนดวงนี้ไม่มีสักครั้ง ยามค่ำยามสางฉันยังมองเศร้า ความเศร้าเพื่อนฉัน นานมา และมีน้ำตาเพื่อนฉันนานปี คำหวานปลอบใจจากใครไม่มี ช่วยปลอบชีวิตให้หายระทม มองฟ้าสลัวดังตัวเรานี้มองมน แต่ฟ้ามืดมนชั่วคืนก็พลันกระจ่าง ใจร้อนร้อนดวงนี้ไม่มีสักครั้ง ยามค่ำยามสางฉันยังมองเศร้า ความเศร้าเพื่อนฉัน นานมา และมีน้ำตาเพื่อนฉันนานปี คำหวานปลอบใจ จากใครไม่มี ช่วยปลอบชีวิตให้หายระทม มองฟ้าสลัวดังตัวเรานี้มองมน แต่ฟ้ามืดมนชั่วคืนก็พลันกระจ่าง ใจร้อนร้อนดวงนี้ไม่มีสักครั้ง ยามค่ำยามสางฉันยังมองเศร้า
กับวง The Original Tree ค่ะ ต้องพูดช้าๆแล้วก็ชัดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ชื่อวงในยุคสมัยนั้นเนี่ยยาวด้วย <laughs> แล้วก็แบบว่าออกจะไฮโซนิดนึงนะคะไฮโซอย่างเราก็ต้องนะคะ ฟังเพลงไฮโซไฮโซแบบนี้นะคะคุณผู้ชมกับงานเพลงที่มีชื่อว่าคนไร้ลังนั่นเองนะคะ หยิบมาฝากกันแล้วก็ก่อนหน้านี้ปลาบู่ทองด้วย วันนี้ค่ะเดี๋ยวขอมอบงานเพลงของพี่แจ้ดนุพลให้กันละกันนะคะสำหรับคุณน้องหนูจันทบุรีกิงกังเข้ามาแล้วนะคะ ให้กำลังใจสาวหน้ามนด้วยนะคะ ทางด้านหลังไมค์ก็ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะมีงานเพลงที่มานำเสนอด้วยนะคะคุณผู้ชมหนึ่งงานเพลงเพราะๆค่ะ กับงานเพลงที่มีชื่อว่าปฏิโถโอ้โหชื่อเพลงน่ากินใจไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เสียงร้องของปกิษณาวงศ์สิรินั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเป็นตำนานงานเพลงเพราะๆอีกหนึ่งงานเพลงด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมงานเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาชมงานเพลงนี้พร้อมๆกันค่ะ